ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวโพนทองคนละเอ็ด วันนี้ผมมาที่อีกจุดหนึ่งของการสร้างทางรถไฟฟ้าทางคู่เส้นของ อำเภอบ้านไผ่ไปจังหวัดนครพนมที่ตรงจุดที่ท่านเห็นนี้เนี่ย เขาจะสร้างเป็นสถานีของ รถไฟฟ้า รางคู่เป็นสถานีพัก จอดรับผู้โดยสาร ตรงแถวไอ้บ้าน โนนสวรรค์ จังอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดที่ท่านเห็นสร้างนั่นแหละคือแหละ ที่จะเป็นสถานีพัก เห็นไหมทุกคนท่านที่ไกลเนี่ยเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดู นั่นน่ะ ที่คนงานก็ยังไม่เลิกงานกันเลยผมถ่ายระยะไกลนะ แล้วก็จะไปหากันทางบ้านโศกแสงก่อนเส้นที่เราเลียนเส้นที่เราวิ่งมาน่ะแล้วก็ไปจนจบอยู่ที่บ้านป้องเนี่ย เส้นนี้ ส่วนที่กองข้างหน้านี้คือหมอน หมอนรองรางหมอนรองรางรถไฟ ท่านเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูรางรถไฟที่เขาเตรียมพร้อมไว้แล้ว ตรงนู้นอ่ะที่เขาทำอยู่นู่นน่ะ คือหมอนละหมอนรองรางรถไฟ เดี๋ยวผมจะเดินไปดู เลยมาอัปเดตให้กู อัปเดตให้ดูตอนช่วงเย็นทุกท่านเพราะว่า ช่วงเย็นก็เขาเลิกงานแล้วเกิดเรามาถ่ายช่วง เขาทำงานอยู่กลัวกลัวเขาจะว่าเอา ว่าเขาทำงานมาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเนาะก็ต้องเกรงใจเขาเกรงใจคนทำงานคนอะไรเขาเราก็ถ่ายช่วงเย็นเอา เนี่ย นี่คือเป็นหมอน เห็นไหม นี่แหละหมอนละหมอนไอ้หมอนไอ้รางรถไฟฟ้า หมอนสมัยใหม่ไงท่านแต่ก่อนที่จะหมอนไอ้ อะไรแบบ ไม้เนาะสมัยเก่านะ สมัยเก่าจะเป็นหมอนไม้ไงนี่เป็นหมอนไอ้รางรถไฟสมัยใหม่ จะเป็นหมอนแบบเป็นปูนแท่งคอนกรีตขึ้นมาเป็นอย่างดีอะนะ คุณ ก็ทำขึ้นมาเป็นเป็นหลุมเป็นบ่อแต่ก่อนยังไม่เสร็จเท่าไหร่นะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถามคือก็พัฒนาอะไรที่มีสถานรถไฟเกิดขึ้นแล้วอะไรก็จะพัฒนากันไปหมดทุกคน ไม่ว่าตรงไหนที่ก็จะเอ้ยมันย้อนแสงหน่อยนะต้องขอโทษทีทุกคน เนี่ยพามาเดินดูหมอนรางรถไฟไง เนี่ย เดี๋ยวจะซูมไปไกลดู นู่นเห็นไหม ที่เขาทำอยู่นู่นน่ะนั่นแหละคือสถานีรถไฟนี่แหละที่จอดรับผู้โดยสารที่จะมาพักแล้วรับ รับผู้โดยสารที่จะเดินทางไปต่อที่อำเภอและทางนครพนมนู่นแหละท่าน นี่คือหมอนเอาช่วงนี้ดีกว่าทุกคน นี่เห็นไหมเนี่ย จะไม่มืดแล้ว เนี่ย เส้น เห็นไหม เดี๋ยวผมอ่านโครงการให้ฟัง นะ โอ้เห็นไหม ทุกคน นี่เส้นทางไปเข้า นี่พาอำเภอกุจินารายณ์ ทางนี้ ไปอำเภอตลาดเนี่ยไปอำเภอพลทอง คน ไปอำเภอพลทอง เนี่ยคือหมอนเนี่ย เนี่ยที่ทางมา รถสิบล้อก็วิ่งไง คุณ เนี่ยเนี่ยระยะของทางนี่คือหมอนรางรถไฟไง อ่ะเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปนี่ เนี่ย เนี่ย แม่ทุกคนนี่กองอยู่ข้างหน้า เนี่ย นี่คือรางรถไฟนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย นี่คือเป็นรางรถไฟ เห็นไหม นี่คือเป็นรางรถไฟไง คน เนี่ย นะ เนี่ยเส้นนี้แหละจะไปแบบนี้ไงเนี่ยคิดว่านะ นู่นก็กำลังทำงานไหมข้างหน้า เนี่ยเส้นก็กำลังทำกันทำปรับกันไง โอ้โหเขามาอย่างนี้เลยไหม คุณเห็นไหม เนี่ย เป็นแบบเขายกยกยกใส่ยกใส่เอาเลยเห็นไหมเนี่ย มาเป็นหมอนเป็นแบบนี้เลยไงเนี่ย เนี่ย เห็นไหม โอ้นี่ไม่ใช่คนนี้คือหมอนรถไฟที่มามากับตัวรถไฟเลยไอ้ตัวนั้นน่าจะเป็นรออีกข้างล่างหนึ่งก็เป็นหมอนรถไฟแหละก็อาจจะเป็นรออีกชั้นหนึ่งขึ้นมาน่ะ เนี่ย ไอ้มาอัปเดตทุกคนได้ชมกัน ใครที่ยังไม่เคยเห็นนี่แหละคือรางรถไฟสมัยใหม่ไง เนี่ย เนี่ย โน่นเขากำลังทำสสถานีรถไฟกัน ไกลๆนั่นนะ เดี๋ยวซูมให้ดูใหม่ นู่นเห็นไหม อยู่ที่ไกลๆน่ะนั่นน่ะนั่นแหละสถานีรถไฟน่ะที่จะจอดรับผู้โดยสาร เนี่ยตรงนี้แหละที่จะเป็นรางรถไฟ แล้วก็ อยู่ข้างผมไปเนี่ยตรงปั๊มน้ำมันนี่คือเกิดขึ้นใหม่นะเขาซื้อใหม่ เขาซื้อปั๊มใหม่ปั๊มน้ำมันใหม่ซื้อที่ดินแล้วสร้างปั๊มน้ำมันปตทใหม่ลงทุนเลย เออเขาเห็นนะเห็นแล้ว เขาเห็น ที่อะไรไงนู่นไหมเขากำลังไถปรับนู่นปรับนี่ นะ คนก็เลิกงานไปเยอะแล้ว เรามาดูแผนที่ดีกว่า คน นะ นี่ เห็นไหม โครงการรถไฟฟ้าเนี่ยเอา มืดตื้อ สร้างด้วยภาษีของประชาชนนะ มืดทุกคน นี่ไงป้าย มัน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 นี่ไงรถ การรถไฟแห่งประเทศไทยไงนี่ ป้าย นู่นเห็นไหม ทุกคน ผมจะไม่เข้าไปใกล้นะ ว่าอย่ามันเกะกะการทำงานของเขา อืม จะซูมให้ดู นู่นน่ะเห็นไหม นี่คือตัวสะพานข้าม ข้ามรถไฟก็จะ รถไฟก็จะวิ่งวิ่งข้างล่างนี่เป็นสะพานข้ามรางรถไฟไง ลงไปนู่นเข้าไปเข้ามาอำเภอโพนทอง ส่วนนี้ไปอำเภอกุจินารายณ์เนี่ยเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เนี่ย อำเภอกุจินารายณ์ อืมว่าเขาตักที่ดินมาเนี่ยเนี่ยเส้นนี้อ่ะเนี่ยเข้าเข้าไปอำเภอโพนทอง เข้าไปอำเภอโพนทองเข้าไปตลาดใกล้ๆ นะนะเขาทำงานกัน ซูมไม่เห็นเลยนะทุกคน เขาน่าทำโอทำอะไรกันนะนะเห็นไหม ก็ไม่เข้าไปกวนเขานะ เขาทำงานเรา ก็ไปถ่ายคลิปเดี๋ยวจะไปกวนรบกวนเขาอีกเขาจะว่าเอา ก็เกรงใจเขาก็ถ่ายชมอยู่ตรงนี้แหละทุกคน นะเส้นนั้นที่ผมไปถ่ายเมื่อเช้าเนี่ยนู้นตรงมันทะลุไปหาไอ้ บ้านดอนม่วย จะมีสะพานข้ามแม่ข้ามแม่น้ำกับบึงอ่ะเป็นสะพานรางรถไฟอ่ะคู่ขึ้นไป เขาก็วิ่งไปจากทางนู้นเหมือนกันวิ่งไปเส้นนี้เหมือนกัน นะนะคือเป็นสะพานข้ามนะ สะพานข้าม ข้ามไปพนทอง เสานี้ก็รื้อได้ไงไม่ได้เป็นตอนะมันถึงมาดูไหม นะ ส่วนทางไกลนะสถานีรถไฟนะที่ถ่ายอยู่ข้างบน อืม นี่ไง ผมจะไม่ข้ามไปนะ ทำงานกัน จะไม่ข้ามไป มันจะไปรบกวนเขาเกรงใจเขาเขาทำงานนะนะ ไปถ่ายคลิปเขาก็รบกวนเขาอีก เลยพามาอัปเดตวันนี้ให้ดูคน ในทางนี้ก่อน เดินขึ้นที่สูงกว่า เนี่ย น่าเห็นไหมเนี่ยคือไปเนี่ย นี่แหละไปกุอำเภอกุจินาราย เนี่ย นี่ดูถ่ายคนที่สูงให้คนได้ชมกันเลย นี่ทะลุบ้านหนองแสงเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีก ไอทางบ้านโศกแสงนะเนี่ยที่ตัดไปจากทางขอนแก่นนะเดี๋ยวผมพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก่อนจะไปถ่ายคลิปเดี๋ยววันนี้มาถ่ายให้คนได้ชมตอนตอนเย็นเนี่ยประมาณห้าโมงห้าโมงกว่าแล้วเนี่ย เนี่ยเขาก็กำลังเลิกงานกันแล้ว นะ ทุออกไปนู่นนะเห็นรถวิ่งอยู่นู่นนะไกลๆนู่นนะ ตัดผ่านหลายหลายหมู่บ้านนะ เนี่ยรถน้ำ ทำงาน เดี๋ยวจะซูมไปดูนู่นเขาทำงานกันนะทุกคน เห็นไหม นี่ก็ฝังนะฝังเข้าเทคานเรียบร้อยแล้ว ก็จะเวียงออกไงจะเป็นแบบ คล้ายๆตอหม้อแบบ คล้ายๆมือแบกอะแบกแบกสะพานนะแบกออกนะคล้ายๆมือเราแบกออก แบกออกแบกสะพานนะ สารตอหม้อนะ มันก็ในเมืองเห็นไหมตัวอำเภอ โอ้มันเป็นอำเภอนะทางนู้นนะ นั่นคือรางรถไฟนะข้างหน้าที่ผมไปถ่ายดูให้ดูแล้ว นั่นนะรางรถไฟก็มาแล้ว เดี๋ยวจะวาง ทำปรับพี่ปรับอะไรแล้วก็วางตัวนี้รองนี่คือหมอนรองตัวล่างอีกทีนึงเลยเนี่ยคิดว่าเนี่ยที่หมอนตัวข้างหน้าเนี่ยจะรองพื้นอีกทีนึง นี่ทางไปอำเภอกุจินารายนะนี่กุจินารายอำเภอบัวขาวนี่กาฬสินธุ์ นี่ส่วนนี้ก็ทะลุหากันเนี่ย เขาจะทำเป็นช่วงเป็นช่วงทุกคน ระยะใครระยะมันไง ก็จะเป็นระยะใครระยะใครระยะอะไรของมัน ของของแต่ละเขตรับผิดชอบแต่โฟร์แมนที่คุมงานคนคุมงานเนี่ยเขาก็จะ ระระยะใครระยะของมันนั่นแหละ ที่จะทำรู้เนี่ยเขาฉีดน้ำกัน ใช่ไหม ก็ทำถนนเนี่ยนะทำถนนที่จะ ทำรางรถไฟคือเรียบเรียบจริงๆท่าน เรียบดีด้วย ไม่ใช่แค่ธรรมดาเรียบอย่างเรียบเลยอะเรียบเรียบเสมอดีเลยนะเห็นไหมน้ำลดแล้วก็ หมดเรียบซะอย่างดีเลย ในซูมให้คนได้ดูกันดิทีนี้ นะ นั่นแหละสถานีรถไฟเนี่ยที่ตรงนี้สถานีรถไฟ บ้านโนนสวรรค์เนี่ยจุดนี้แหละนี่ที่แถวนี้โอ้ไม่ต้องห่วงแล้วคนที่มีที่ตรงนี้ก็ รับเละไปแล้วล่ะทุกคนเพราะเป็นที่โฉนดอยู่แล้วมันห่างจากตีนบ้านโนนสวรรค์มาใกล้ๆเองเนี่ยเห็นข้างหน้าเนี่ย บ้านโนนสวรรค์เนี่ยเนี่ยเขาแล้วก็เข้าไปอำเภอโพนทองแล้ว นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นตึกขาวๆน่ะเห็นไหมนั่นน่ะ อยู่ใกล้ๆอยู่ แต่รางรถไฟนี่แน่นอนนะก็หิ้วมาเลยหิ้ววางวางวางก็จะมีรถวางอ่ะนะคิดว่า น่าจะเป็นรถแบบดีอ่ะรถวางวางเรียงเรียงแล้วก็จับระดับซ้าย ส่องกล้องส่องเซเวระดับจับระดับนึงระดับนึงแหละคิดว่า เกียร์โคงเกียร์อะไรฮะคิดว่าสุดยอดจริงเทคโนโลยีมันเดี๋ยวนี้ทันสมัยนะคุณ เทคโนโลยีสมัยนี้ เลยมาถ่ายเอาบรรยากาศให้คนได้ชมกันแต่ว่าเสียดายตรงนี้มันย้อนแสงเนี่ย ย้อนแสงมันก็เลยไม่เห็นไงมุมที่ว่าเป็นสถานีอ่ะซูมไปใหม่ดิ เห็นไหม สถานีรถไฟอ่ะที่เขาทำอยู่นั่นน่ะนั่นรถหกล้อรถสิบล้อวิ่งขนดินมา ฝุ่นตลบมาเลยน่ะนั่นน่ะ ที่ฝุ่นตลบตลบมาน่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปถ่ายตรงอีกจุดหนึ่ง คือเป็นแถวบ้านบ้านสุขแสงจากเส้นทางของไปขอนแก่น ที่เขาตัดมาจากบ้านสุขแสงนะว่าไปไปถึงไหนละจุดนั้นที่จุดนี้จุดแต่จุดนี้จุดสำคัญไงเป็นจุดที่ ที่จะสร้าง สถานีรถไฟแล้วก็อุปกรณ์รางรถไฟก็มาหมดแล้วนะรางรถไฟที่ไปถ่ายทุกคนได้ชมกัน แล้วก็จุดนี้เป็นจุด จุดคือว่าเป็นจุดใหญ่เลยละไปจุดจนจุดที่พัก รับผู้โดยสารอ่ะที่จะเดินทางไปต่อที่เอาแหละไปทางนครพนมทางนู่นแหละนครพนมทางมุกดาหารไปนู่นแหละอำเภออะไรนู่นแหละทุกคนที่เขาตัดผ่านไปนั่นแหละ อ่ะไงผมก็ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวโพนทองคนเด็กผู้อีสานให้ผมสักหนึ่งช่องเลยนะฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ฝากคลิปชมคลิปให้ผมด้วยนะผมผมก็ทำคลิปเกี่ยวกับวัดกับวา กับสถานที่ต่างๆเนี่ยที่สำคัญหน่อยที่ดูแล้ว ก็ถ่ายทอดลงช่อง YouTube บ่าวพลทองก็เด็กที่สารให้คุณได้ชมกันนะนะก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube บ่าวพลทองก็เด็กที่สารอีกทักหนึ่งช่องเลยนะ ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับวัดกับวาเดี๋ยวคลิปกับวาจะไปอยู่ตอนนี้ผมกำลังทำงานอยู่ ก็จะไปถ่ายคลิปกับวัดกับวาอีกว่าจะไปทางนู้นแหละ ไปถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำหลวงเอ้ยถ้ำม่วง ภูก่อ บ้านสาตำบลจันเพนอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครเนี่ยผมจะไปถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกันนะจะเดินขึ้นเขามันมีอะไรที่แปลกประหลาดนั้นอยู่เนี่ยฝากกดติดตามช่องยูทูบบ่าวโพนทองด้วย ร้อยลุยสารด้วยช่างนั้นนะออกกาซีวนะกดฝาก จบคลิปเท่านี้นะครับผม